ความเฉยชาและความเบื่อหน่ายไม่ทำให้คุณเติบโตค่ะ บางคนไม่รู้ตัวเองนะว่าไออารมณ์แบบนี้ความรู้สึกแบบนี้ไม่หนุนให้ตัวเองเติบโต ก็ยังคงใช้ชีวิตแบบเบื่อหน่ายสังกตายอยู่แบบนั้น แล้วก็มาโอดครวญโอ้ทำไมมันไม่เติบโตทำไมฉันอยู่เท่าเดิม ก็ไอภายในจิตใจมันก็วังวนอยู่เหมือนเดิมไง คุณต้องปรับเปลี่ยนตัวเองที่ผ่านมาคุณอาจจะโดนโปรแกรมจิตอะไรตั้งหลายอย่างตอนเด็กๆ คุณเปลี่ยนได้ ก็คุณโดนโปรแกรมมายังไง คุณก็เปลี่ยนโปรแกรมใหม่ตัวเองแบบนั้น พูดคำดีๆกับตัวเอง อะไรทำสำเร็จตอกย้ำกับตัวเอง ให้คุณอยู่กับปัจจุบันขณะใช้ชีวิตวันต่อวันเนาะ ไม่ต้องนึกถึงอดีตหรืออนาคตอะไรให้มันมาก เพราะพรุ่งนี้ยากที่จะคาดเดา คุณอยู่กับปัจจุบันสร้างกับปัจจุบัน คุณมีเป้าหมายได้ แต่คุณก็สร้างณปัจจุบันขณะ แก้ปัญหาเท่าที่จำเป็นที่มันเจอ ทำชีวิตให้เบิกบาน เพราะสิ่งที่คุณได้ผลลัพธ์อยู่ตรงเนี้ย มันเป็นผลพวงมาจากอดีตเป็นต้นเหตุที่คุณทำมา ถ้าคุณอยากได้ ผลที่มันดีใหม่ คุณต้องสร้างต้นเหตุตรงนี้ใหม่ ใจคุณยกขึ้น ต้องยกขึ้นเลย ใจสำคัญมาก ใจใหญ่กว่าเงินนะ คุณอัพตัวเองขึ้นได้เท่าไหร่ พลังงานคุณก็มีมากขึ้นเท่านั้น ฝึกค่ะ มันต้องฝึกฝน มันไม่สามารถทำครั้งเดียวแล้วคุณจะเก่งหรือคุณจะช่ำชองในเรื่องพวกนั้นเลย มันต้องฝึกทุกวัน ฝึกพูด ฝึกคิด ฝึกยกได้ตัวเองขึ้น ฟังธรรมะบ้าง ทำให้จิตใจมันสงบลงบ้าง ให้เห็นสัจธรรมความจริงบ้าง เฮ้ย เกิดแก่เจ็บตายทุกส่วนในร่างกายเรา มันไม่ใช่ของเราที่เรามาทำเนี่ยคือการสร้างเพื่อปล่อยวาง แต่เราก็ต้องทำให้อย่างดีที่สุด บรรจงใช้ชีวิตอย่างดีที่สุด ครูขอให้คุณเป็นคนที่เรียนรู้เนาะ พัฒนาตัวเองแบบผ่อนคลาย ครูขอให้คุณโชคดีเสมอๆจากใจ Kruthanya ค่ะ